เจริญพรโยมสุวรรณลีใช่ไหมโยมอ๋อยเนาะ พี่เจี๊ยบแล้วก็คุณนัทนะครับ เดี๋ยวเราจะ พร้อมแล้วอ่านพระไตรปิฎกกันเนาะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพะกนมกรังกโรมาเส นะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อ่า เจริญพร ก็วันนี้พูดถึงความเห็นผิดเรื่อง วิญญาณเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเนาะ ข้าพเจ้า ได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขต พระนครสาวัตถี สมัยนั้นภิกษุชื่อสาติ ผู้เกวัตบุตร บุตรชาวประมง มีทิฏฐิอันลามกเห็นปานนี้เกิดขึ้นว่า เราย่อมรู้ทั่วถึงธรรมตามที่พระผู้มีพระภาค ทรงแสดงว่าวิญญาณนี้แหละย่อมท่องเที่ยว แล่นไปไม่ใช่อื่น ภิกษุมากด้วยกันได้ฟังว่า ภิกษุสาติผู้เกวัตบุตร มีทิฏฐิอันลามก เห็นปานนี้ เกิดขึ้นว่า เราย่อมรู้ทั่วถึง ธรรม ตามที่พระผู้มีพระภาค ทรงแสดงว่าวิญญาณนี้แหละย่อมท่องเที่ยวแล่นไปไม่ใช่อื่น จึงเข้าไปหาสาติภิกขุภิกษุแล้ว ถามว่า ดูก่อนสาติได้ยินว่าท่านมีทิฏฐิอันลามกเห็นปานนี้เกิดขึ้นว่า เราย่อมรู้ทั่วถึงธรรมตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงว่าวิญญาณนี้นั่นแหละย่อมท่องเที่ยวแล่นไปไม่ใช่อื่นดังนี้จริงหรือ เธอตอบว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายข้าพเจ้าย่อมรู้ทั่วถึงธรรมตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงว่า วิญญาณนี้นั่นแหละ ย่อมท่องเที่ยวแล่นไปไม่ใช่อื่นดังนี้จริง ภิกษุเหล่านั้นปรารถนาจะปลดเปลื้องภิกษุสาติ ผู้เกวัตตบุตร จากทิฏฐินั้นจึงซักไซ้ ไล่เลียงสอบสวนว่า ดูก่อนท่านสาติ ท่านอย่ากล่าวอย่างนี้ ท่านอย่ากล่าวตู่พระผู้มีพระภาค การกล่าวตู่พระผู้มีพระภาคไม่ดีเลย เพราะพระผู้มีพระภาค มิได้ตรัสอย่างนี้เลยดูก่อนสาติ วิญญาณอาศัยปัจจัยประชุมกันเกิดขึ้น พระผู้มีพระภาค ตรัสแล้ว โดยปริยายเป็นอเนก ความเกิดแห่งวิญญาณเว้น จากปัจจัยมิได้ เมื่อมิได้มี ภิกษุสาติผู้เกวัตบุตร อันภิกษุเหล่านั้นซักไซ้ไล่เลียงสอบสวนอยู่อย่างนี้ยังยึดมั่นถือมั่นทิฏฐิอันลามกนั้นรุนแรง กล่าวอยู่ว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายข้าพเจ้าย่อมรู้ทั่วถึงธรรม ตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงว่าวิญญาณนี้นั่นแหละย่อมท่องเที่ยวแล่นไปไม่ใช่อื่นดังนี้ ภิกษุทั้งหลายไม่อาจเปลื้องสาติภิกษุจากทิฏฐิ เมื่อภิกษุเหล่านั้นไม่อาจเปลื้องสาติภิกษุ จากเกวัตเอ่อผู้เกวัตบุตรจากทิฏฐินั้นได้ จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถวายอภิวาทแล้วนั่งอยู่ณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วได้ทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสาติภิกษุ มีทิฏฐิอันลามกเห็นปานนี้เกิดขึ้นว่า เราย่อมรู้ทั่วถึงธรรมตามที่พระผู้มีพระภาคแสดงว่า วิญญาณนี้นั่นแหละย่อมต้องเที่ยวแล่นไปไม่ใช่อื่น ครั้งนั้นข้าพระองค์เข้าไปหา สาติภิกษุแล้วถามว่า ดูก่อนท่านสาติได้ยินว่าท่านมีทิฏฐิอันลามกเห็นปานนี้เกิดขึ้นว่า เราย่อมรู้ทั่วถึงธรรมตามที่พระภาค ทรงแสดงว่าวิญญาณนี้นั่นแหละย่อมต้องเที่ยวแล่นไปไม่ใช่อื่นดังนี้ จริงหรือ เมื่อพวกข้าพระองค์ถามอย่างนี้สาติภิกษุได้บอกพวกข้าพระองค์ว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายข้าพเจ้าย่อมรู้ทั่วถึงธรรม ตามที่พระผู้ภาคทรงแสดงว่าวิญญาณนี้นั่นแหละย่อมต้องเที่ยวแล่นไปไม่ใช่อื่นดังนี้ จริง ในลำดับนั้นข้าพวกข้าพระองค์ ปรารถนาจะปลดเปลื้องสาติภิกษุจากทิฏฐิอันลามกนั้นจึงซักไซ้ไล่เลียงสอบสวนว่าดูก่อนท่านสาติ ท่านอย่าได้กล่าวอย่างนี้ท่านอย่ากล่าวตู่พระผู้ภาค การกล่าวตู่พระผู้ภาคไม่ดีเลย เพราะพระผู้ภาคมิได้ตรัสอย่างนี้ดูก่อนท่านสาติ วิญญาณอาศัยปัจจัยประชุมกันเกิดขึ้น พระ พระผู้มีพระภาค ตรัสแล้วโดยปริยายเป็นอเนก การเกิดแห่งวิญญาณเว้นจากปัจจัย มิได้มี ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสาติภิกษุอันพวกข้าพระองค์ซักไซ้ไล่เลียงสอบสวนแม้อย่างนี้ก็ยังยึดมั่นถือมั่นทิฏฐิอาลามกนั้นรุนแรง กล่าวอยู่ว่าท่านผู้มีอายุข้าพเจ้าย่อมรู้ทั่วถึงธรรมตามที่พระภาคทรงแสดงแล้ว วิญญาณนี้เนี่ยนั่นแหละย่อมต้องเที่ยวแล่นไปไม่ใช่อื่นดังนี้จริง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อข้าพระองค์ไม่อาจปลดเปลื้องสาติภิกษุจากทิฏฐิอันลามกนั้น จึงมากราบทูลเรื่องนี้ แด่พระผู้มีพระภาค นะครับนี่ดูจะยาวนิดนึงนะวันนี้นะอีกนิดเดียวนะครับครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุสาติมาแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุเธอจง เธอจงมา เธอจงเรียก สาติภิกษุผู้เกวัตบุตรตามคำของเราดูก่อนท่านสาติ พระศาสดารับสั่งให้หาท่าน ภิกษุนั้นทูลรับ พระผู้มีพระภาคจึงไปหาสาติภิกษุแล้วบอกดูก่อนท่านสาติพระศาสดารับสั่งไปให้หาท่าน สาติภิกษุรับคำภิกษุนั้นแล้วจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถึงที่ประทับถวายอภิวาทและนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง อันนี้ก็เป็นข้อความที่ ยาวนิดหนึ่งนะ กล่าวโดยง่ายคือ พระองค์ก็ เรียกมาใช่ไหมครับ ผมก็ถามด้วยข้อความแบบเดิมกันนะว่าท่านมีความเห็นอย่างนี้ใช่ไหมสาติภิกษุก็บอกว่า เอ่อ เป็นอย่างนั้นจริง ต่อมานะ พระผู้ภาค ตรัสถามว่าดูก่อนสาติวิญญาณนั้นเป็นอย่างไร สาติภิกษุพูดว่าสวะสัมภาวะที่พูดได้รับรู้ได้ ย่อมเสวยวิบากของกรรมทั้งหลายทั้งส่วนดีและส่วนชั่วในที่นั้น นั่นเป็นวิญญาณ พระผู้ภาคพระผู้มีภาคตรัสว่าดูก่อน โมกโมฆะบุรุษนะบุรุษเปล่านะ เธอรู้ธรรมอย่างนี้ที่เราแสดงแก่ใครเล่าดูก่อนโมฆะบุรุษวิญญาณอาศัยปัจจัยปรุงแต่งเกิดขึ้นเรากล่าวแล้วโดยปริยายเป็นอเนกไม่ใช่หรือความเกิดแห่งวิญญาณเว้นจากปัจจัยมิได้มีดูก่อนโมฆะบุรุษ ก็เมื่อเป็นดังนี้เธอกล่าวตู่เรา ขุดตนเสียแล้วจะประสบบาปไม่ใช่บุญมากด้วยเพราะทิฏฐิที่ตนถือดูก่อนโมฆะบุรุษก็ความเห็นนั้นของเธอจะเป็นไปเพื่อโทษ มิใช่ประโยชน์เพื่อทุกข์ตลอดกาลนาน ตรัสสอบถามเรื่องสาติภิกษุผู้มีความเห็นนั้น ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนสาติภิกษุผู้เกวัตบุตรนี้เป็นผู้ทำความเจริญในพระธรรมวินัยนี้บ้างหรือ ภิกษุบอกไม่ใช่เลยนะ ไม่ทำความเจริญเลย ภิกษุสาติก็นั่งคอตกใช่ไหม นั่งนิ่งอยู่ก้มหน้าซบเซาหมดปฏิภาณก็ไม่รู้จะพูดอะไร ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาค ทรงทราบว่าสาติภิกษุ ผู้มีความเป็นดังนั้นแล้วก็ตรัสว่า โมฆะบุรุษ เธอจัก ปรากฏด้วยทิฏฐิอันลามกของตนนั้นลามกแปลว่าไม่ดีแปลว่าเป็นเป็นบาปนะแปลว่าไม่ดีนั่นเอง เราจักสอบถามภิกษุทั้งหลายในที่นี้ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอย่อมรู้ทั่วถึงธรรมที่เราแสดงไว้แล้วเหมือนสาติภิกษุคือ ก็ถามว่า คิดแบบนี้ไหมคนอื่นก็บอกไม่ไม่คนอื่นก็บอกไม่ไม่ได้เห็นแบบเนี้ย วิญญาณก็เกิดขึ้นโดยเหตุปัจจัยนะครับ ก็ หมดเหตุปัจจัยก็ไม่เกิดขึ้น พระเจ้าก็ชื่นชมนะ ต่อมานะอันนี้บางอันก็จะจะข้ามไปนิดนึงนะ ดูกับภิกษุทั้งหลายดีละเธอรู้ทั่วถึงธรรมที่เราแสดงอย่างนี้ถูกแล้ว วิญญาณอาศัยปัจจัยประชุมกันเกิด เรากล่าวไว้แล้วโดยปริยายเป็นอเนกความเกิดแห่งวิญญาณเว้นจากปัจจัยมิได้มี ก็แต่สาติภิกษุผู้เกวัตบุตรนี้กล่าวตู่เราด้วยขุดตนเสียเสียด้วยจะประสบบาปมิใช่บุญมากด้วยเพราะทิฏฐิที่ตนถือชั่วความเห็นนั้นของโมฆะบุรุษนั้นจักเป็นไปเพื่อโทษไม่เป็นประโยชน์เพื่อทุกข์ตลอดกาลนาน อ่าอันนี้ขออนุญาตที่จะ กล่าวถึง ประเด็นสำคัญเลยนะประเด็นสำคัญตอนท้ายสุดนะหรือนิดหนึ่งนะฮะ พระองค์ตรัสเรื่องอะไรครับตรัสว่า จักษุวิญญาณใช่ไหมวิญญาณในความหมายนี้คือจักษุวิญญาณ โสตวิญญาณ นะ ฆานวิญญาณ กายวิญญาณและมโนวิญญาณ ก็คือการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรส การสัมผัสทางกายและการนึกการคิดอ่ะมันเกิดขึ้น ด้วยเหตุปัจจัยอาศัยอะไรครับอาศัยรูป อาศัยประสาทตาใช่ไหมในที่นี้บอก จักษุวิญญาณฆานวิญญาณเนี่ยอย่าง โสตวิญญาณก็อาศัยเสียงใช่ไหม ฆานวิญญาณก็อาศัยกลิ่น ชิวหาวิญญาณก็อาศัยรสทั้งหลาย กายกายวิญญาณก็อาศัยโผฏฐัพพะคือสิ่งที่ถูกต้องนะถูกต้องสัมผัสนะ มโนวิญญาณก็เช่นกัน เปรียบเหมือนไฟ อาศัยเชื้อใดๆติดขึ้น เช่นถ้าอาศัยไม้ก็เป็นไฟที่เกิดจากไม้ไฟไม้อาศัยป่าก็เป็นไฟป่าอาศัยหญ้าก็เป็นไฟหญ้า อาศัยแกลบก็ไฟแกลบ อ่าถ้า ไฟไม่อยากเยื่ออยากเยื่อคือกองขยะก็เป็นไฟอยากเยื่อฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นวิญญาณก็อาศัย เหตุปัจจัยทางตาคือรูปใช่ไหมก็เรียกว่าจักษุวิญญาณอาศัยเสียง ทางหูนะอาศัยโสตะนี่ก็คือประสาทหูนี่นะแล้วก็อาศัยเสียง ก็เรียกว่าโสตวิญญาณอาศัยฆานะคือจมูกประสาทจมูกแล้วก็กลิ่นทั้งหลายก็เรียกว่าฆานะวิญญาณ อาศัยลิ้น และรสทั้งหลายเกิดเรียกว่าชิวหาวิญญาณ อาศัย กายและโผฏฐัพพะก็เรียกว่า กายวิญญาณอาศัยใจ หรือสิ่งที่นึกคิด รับรู้นะ ก็เรียกว่ามโนวิญญาณ นะวิญญาณก็เป็นสิ่งที่ ไม่ใช่เป็นอมตะสาติวิญญาณมองว่าวิญญาณเป็นอมตะเจริญพร เหมือนแบบว่าตายแล้ววิญญาณนี้ไปเกิดที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยมองว่าวิญญาณเนี่ยไม่มีการเกิดไม่มีการตาย แต่พุทธศาสนาเราพูดถึงวิญญาณในแง่ของ วิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกายใจล้วนแต่เกิดขึ้นและดับไปเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้โดยใจความ นะมันไม่มีวิญญาณที่เป็นอมตะในความหมายที่เข้าใจกันผิดๆแบบนั้น นะครับ โอเคครับแต่ท่านมีความเห็นยังไงหรือแบบอยากจะถามอยากจะพูดอะไรเสริมเชิญครับ อ่าเจริญออนพี่อ๋อยไม่ได้เจอกันนานเลย โอเค
ค่ะสาธุค่ะหลวงพี่
อ่าเจริญพรเอาสว่างแล้วนะที่นู่นเนาะ
ค่ะ
โอเคครับอ่ะอยากจะพูดอะไรเพิ่มเติมไหมแต่ละท่านพี่อ๋อยพี่เจี๊ยบคุณนัท
เอ่อ เอ่อ โยมโยมขอ ขอ restore ก่อนนะคะว่าวันนี้เข้าเข้าสายลืมปลุกนาฬิกาค่ะ
อืมอืม รับทราบ
แล้วก็ค่ะแล้วก็ อืมเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะปลุกละทุกวัน
อ่าด้วยความยินดี
สำหรับ ค่ะสำหรับที่ฟังเมื่อกี้ใช่ไหมคะก็ ยัง ก็รู้ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นอ่ะมัน มันไม่มีอะไรเป็นอมตะทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นแล้วมันก็ตั้งอยู่แล้วมันก็จะดับไป
อืม
แล้วมันก็มีเหตุ
อ่า
ที่ทำให้เกิดเงี้ยค่ะ
อืม อ้าวสา
ก็เข้าใจประมาณนี้ค่ะ
สาธุ ครับโอ้เยี่ยมเลย อ่าพี่เจี๊ยบเชิญครับมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มีค่ะ
โอเค คุณนัทแล้วครับ
ไม่มีไม่มีครับ
โอเค ก็เดี๋ยว ตอนนี้เรามีเวลาเหลือตามที่กำหนดไว้สองนาทีเนาะ อ่า ถ้าสองนาทีแล้วท่านไหนจะออกไปก็ตามสมควร จะได้บอลพี่อ๋อยว่าไง
เดี๋ยวโยมมีคำถามอีกนิดนึงว่าถ้าอย่างนั้นน่ะอืมมันเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นไม่ไม่รู้ว่าประเด็นเดียวกันหรือเปล่านะคะ
เอาเชิญถามเลย
ที่มันเกิดขึ้นสมมติว่าในชีวิตเราเงี้ยค่ะมันมันก็จะต้องมีเหตุทั้งหมดไม่มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญแบบนั้นเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ทุกๆเรื่องราวทุกๆสิ่งมันเกิดขึ้นโดยเหตุปัจจัยก็ดับไปเกิดขึ้นโดยดับไปมันไม่มีอะไรบังเอิญเพียงแต่ว่าบางเรื่องเราไตร่ตรองไปไม่ถึงอ่ะเราไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรเงี้ยอยู่ๆมีใครบางคนมาเอ่อขับรถมาชนเราสมมติอยู่ๆก็แบบเอ่อซื้อหวยถูกหวยอยู่ๆก็แบบเป็นฝีที่ขาอะไรเงี้ยมันไม่รู้สิมันเกิดจากอะไรใช่ไหมอยู่ๆก็มีคนมาด่าเราแบบเข้าใจผิดเอ๊ะเราไปทำอะไรให้ใครอ่ะไอคนนี้เรายังไม่รู้จักด้วยซ้ำไปอย่างเงี้ยเป็นต้นดูเหมือนบังเอิญมันมีเหตุปัจจัยที่อยู่เบื้องหลังอยู่เราอาจจะรู้ไม่ถึงนะ
อ่าอ่า อ่า อืม ค่ะ อ๋อแล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปรู้มันด้วยหรือเปล่าคะมันเหมือนมันแค่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นก็ให้เรารู้ว่าเออมันมีเหตุที่ต้องเกิดแล้วก็ให้เรายอมรับแล้วเราจะได้เหมือนกับอยู่กับวัดโซอะไรแบบนั้นไหมคะ
อืม ก็ก็ก็ต้องแล้วแต่เรื่องนะพี่นะบางเรื่องก็อาจจะต้องไปสนใจไปแก้ไขมันเนาะบางเรื่องบาง
อ่าอ่า
จำเป็นกับชีวิตอะแต่หลายๆเรื่องมันไม่จำเป็นเนาะหลายๆเรื่องไม่จำเป็นเอ๊ะทำไมเขาพูดอย่างนี้ทำไมเขาคิดแบบนี้มันก็เรื่องเขาป่ะอย่าไปรู้ทุกๆเรื่องก็แบบมันเราไม่ได้ว่างขนาดนั้นนะ
อ๋อ
<laughs> เรื่องสำคัญของชีวิตเรายังมีอยู่ใช่ไหมอ่าก็ก็ดูว่าอันไหนที่มันสำคัญจำเป็นหรือเป็นประโยชน์ที่เราจะต้องรู้อ่ะอันนี้มันมันมันเป็นประโยชน์เป็นสาระจริงๆเอ่อเรื่องบางเรื่องอย่างเช่นดาราคนไหนเตียงหักคนไหนแต่งงานกันนักร้องคนไหนจะไปทำอะไรอย่างเงี้ยหรือคนดังๆใช่ไหมนักการเมืองคนไหนผิดใจกับใครเงี้ยถามว่ามันเป็นประโยชน์กับชีวิตเราจริงๆไหมมันก็ไม่ได้มีอะไรนะก็เป็นเรื่องที่
ค่ะ อืม ค่ะ
คิดกัน
ค่ะ
ข่าวลงข่าวลืออะไรเงี้ยไอ้ตามไปดูซิอย่างเงี้ยต้องไปดูซิมันจริงหรือเปล่าร้านนี้อร่อยจริงไหมอะไรเงี้ยก็เสียเวลากับชีวิตเราเปล่าๆนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราจะได้ทำสมาธินะก็มีเวลาเหลือไม่มากแล้วนะก็เป็นว่าเดี๋ยวเราทำสมาธิกันท่านท่านไหนที่ไม่สะดวกก็ออกไปก่อนได้นะครับตามตามสมควรเพราะว่าเราตั้งใจว่าหกโมงก็จะได้เลิกเนาะอันนี้ก็ใช้เวลาเพิ่มอีกนิดนึงในการนั่งสมาธินะครับประมาณเก้านาทีเราเจริญสติเพื่อจะเห็นความจริงว่าภาพ กลิ่น รส สัมผัส หรือ เรื่องที่นึกคิดนะ รวมถึงการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสการสัมผัสทางกายแล้วการนึกการคิดนั้น ล้วนแล้วแต่ไม่จีรัง ตั้งใจอุทิศส่วนกุศลครับ อิทังโน ปุญญภาคัง สัพพะสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้า ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกัน ทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเทอญ สาธุ ขอท่านมีความสุขเนาะเจริญเจริญพรเจอกันวันหลังเนาะเราเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเว้นเสาร์อาทิตย์เนาะ สาธุ